สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
หากคุณสาวๆกำลังคบหาดูใจกับใครสักคน และผู้ชายคนนั้นก็มักจะใช้คำพูดต่างๆนานาที่จะอธิบายหรือแก้ตัวในกรณีที่ถูกจับได้ หรือสงสัยในการกระทำต่างๆที่อาจจะเป็นการนอกใจคุณอยู่ และคำพูดเหล่านั้นจะมีอะไรบ้างล่ะ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 คำพูดต้องสงสัยที่เข้าข่ายโกหกนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน และให้สันนิษฐานไว้เลยว่าอาจเป็นไปได้ที่เขากำลังโกหกคุณอยู่ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 คนนั้นเป็นแค่เพื่อนกัน หากเขาใช้คำพูดที่มักจะอ้างว่าผู้หญิงคนนั้นคนโน้นคนนี้เป็นแค่เพื่อนไปซะหมดก็ให้คุณสาวๆเริ่มระวังไว้บ้างก็ดีนะครับ เพราะถ้าเขาพูดประโยคนี้บ่อยมากเกินไปจนผิดสังเกตก็ให้สงสัยได้เลยว่าเขาอาจกำลังโกหกคุณอยู่ก็เป็นได้ครับ ข้อที่ 2 มือถือแบตหมดแบตเสื่อม แบตหมดประจำตอนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือเอะอะก็อ้างว่าแบตไม่ดีบ้างละแบตมือถือมันเสื่อมบ้างละก่อนเนื้อเมื่ออยู่กับคุณ มือถือของเขาก็ดูไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะครับ หากพูดแบบนี้ก็แสดงว่าเขากำลังโกหกคุณแล้วล่ะครับ ข้อที่ 3 ทำธุระอยู่ช่วงนี้งานยุ่ง โทรไปหาทีไรก็อ้างว่าติดธุระไม่สะดวกคุย หรืองานยุ่งมากๆจนไม่มีเวลาโทรกลับเลย ถ้าหากเป็นแบบนี้บ่อยๆไม่ดีแน่ครับ เพราะหากเขาใส่ใจคุณจริงๆการที่คุณโทรไปหาเนี่ยจะสละเวลาสักนาทีมาคุยกันไม่ได้เลยหรือจริงไหมล่ะครับ ข้อที่ 4 ขอครั้งนี้แค่ครั้งเดียว เชื่อสิครับว่ามีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองและหากคุณผู้ชายพูดกับคุณบ่อยๆด้วยประโยคนี้ล่ะก็คุณก็เตรียมตัวจับให้ได้ไล่ให้ทันก็แล้วกันเพราะคนแบบนี้คำพูดไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 4 คำพูดต้องสงสัยที่เข้าข่ายโกหกจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาเป็นคำพูดของคุณผู้ชายที่อาจจะเข้าข่ายว่ากำลังโกหกคุณอยู่ยังไงยังไงคุณสาวๆก็ลองไปสังเกตพฤติกรรมของคุณแฟนกันดูว่ามีคำพูดเหล่านี้อยู่บ้างหรือเปล่าจะได้แก้ไขกันทันครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ